สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผม สำหรับแอนโทนีนะครับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยได้เปลี่ยนใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวนะครับออกปากว่าจะไม่ย้ายไปที่แมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนหลังมองว่าทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับโดยเทนฮากนะครับเคยร่วมงานกับทางแอนโทนีอยู่ที่อาแจ็กซ์มาก่อนนะครับ โดยหวังดึงแอนโทนีครับมากอบกู้สถานการณ์ในแนวรุก โดยทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเรียกร้องค่าตัวสูงถึง100ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งแอนโทนีนะครับยืนยันว่ายังมีความสุขกับต้นสังกัดอยู่หลังทีมแมนยูนะครับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับในฤดูกาลนี้ โดยการเปิดบ้านพ่ายให้กับไบรตันไปแล้วก็โดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มด้วย4-0นะครับทำให้ทีมตกไปอยู่ท้ายตารางเลยทีเดียวซึ่งแอนโทนีเองครับต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและการอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเขาก็มีความสุขดีนะครับในตอนนี้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ย้ายมาอยู่แมนยูแล้วนะครับในตอนนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะผมอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย